สวัสดีครับผมอาจารย์ล้านเจ็ดนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมที่ท่านเข้ามาดูมาชมในช่อง YouTube อาจารย์ล้านเจ็ด กับผมเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับผมภายในเดือนสิงหานี้ครับผมก็ได้นำเสนออ่าหลากหลายแง่มุมณตรงนั้นนะครับผมซึ่งเป็นคลิปวิดีโออ่าอยู่ประมาณอ่าอ่าสิบกว่าคลิปเท่านั้นนะครับผมผมก็จะพยายามสรรหาอ่าสิ่งดีๆนะครับผมมานำเสนอในช่องของอาจารย์ล้านเจ็ดนะครับผมก็จะมีงานฝีมือนะครับผมเป็นงานแฮนด์เมดนะครับผมที่ทำขึ้นจากสองมือนะครับผม ที่จะนำเสนอในช่อง YouTube หรือเป็นกิจกรรมดีๆนะครับผม ที่จะนำเสนอต่อไปยังไงก็ถ้าถูกใจยังไงก็ กดไลค์กดแชร์หรือติชมคอมเมนต์มาได้นะครับผมเพราะตอนนี้ก็ เพิ่งเปิดตัวใหม่ในช่อง YouTube ครับผมเพิ่งประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับผมไม่มียังไม่มีรีวิวอะไรก็ขอบพระคุณมากครับผมที่เพื่อนที่เข้ามารับชมติดตามอยู่ประมาณสักหกคนเนี่ยนะครับผมยังไงฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมก็พยายาม จะทำคลิปใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ไม่หวังพึ่งที่จะได้รับ ในการตลาดอยู่ณตรงนั้นแต่ก็อยากจะเผยแผ่สิ่งดีๆที่ผม มีโอกาสได้เผยแผ่ในเฟซแล้วก็ YouTube นะครับผมยังไงฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ